สวัสดีนะคะทุกคน Hi everyone. Today I am uh I am going to exercise same to same every day. I meet you all everyone. Um I need to say uh, all about you. Uh stay safe. Exercise uh ev- every day for your body is uh healthy. I think uh mm, I love you. Okay, music. เกิดมาเพื่อจะรักเธอ เกิดมาเพื่อเป็นของเธอ นั่นคือสิ่งที่ฟ้านั้นตั้งใจ คนคนนี้ ไม่ว่าจะนานเท่าไร ก็มีแต่เธอเรื่อยไป ตราบวันนี้จนถึงวันสุดท้าย ฉันสัญญา คนคนนี้เกิดมาเพื่อจะรักเธอ เกิดมาเพื่อเป็นของเธอ นั่นคือสิ่งที่ฟ้านั้นตั้งใจ คนคนนี้ ไม่ว่าอีกนานเท่าไร จะมีแต่เธอเรื่อยไป ตราบจนถึงวันสุดท้าย คนนี้เกิดมาเพื่อจะรักเธอ เกิดมาเพื่อเป็นของเธอ นั่นคือสิ่งที่ฟ้านั้นตั้งใจ คนคนนี้ ไม่ว่าอีกนานเท่าไร จะมีแต่เธอเรื่อยไป ตราบวันนี้จนถึงวันสุดท้าย ฉันสัญญา ฉันสัญญา เกิดมาเพื่อรักเธอ เอส ดี เอฟ มั้ง เพลงสามเอ่อประกอบละครสามีตรี เอ่อตีตรา น่าจะใช่แหละ โอเค Have a nice day everyone. Okay, exercise with me. When we together we can.